Good Book for Good Life โดยสภาคริสตจักรในประเทศไทย หนังสือดีๆเพื่อชีวีที่สดใส จากหนังสือสุดร้าว ของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ ปิยอทะแปลและเรียบเรียง เรื่อง ตึกนรก เป็นเรื่องราวของเมลินดา ซีสกา เธอเป็นสาวออฟฟิศที่ทำงานอยู่ในตึกสูงถึง 37 ชั้น วันหนึ่งเกิดไฟไหม้ กลายเป็นตึกนรก เธอเผชิญสิ่งเหล่านี้และสามารถรอดชีวิตได้อย่างไร เมลินดาเล่าว่า ตลอดเวลาหลายสัปดาห์ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ เธอมีความรู้สึกประหลาดชอบกล เหมือนกับว่าจะต้องมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นในลอสแองเจลิส แปลกไปกว่านั้นที่คนอื่นๆก็รู้สึกอย่างนี้ด้วย บางคนคิดว่าจะมีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เกิดขึ้น เธอแน่ใจว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ ที่เธอสนใจก็คือ คืนวันที่ 4 เดือนพฤษภาคม 1988 เธอต้องทำรายการพิเศษให้เสร็จ เพื่อประธานบริษัทจะนำเสนอต่อคณะกรรมการอำนวยการได้ ในฐานะที่เป็นนักวิเคราะห์การเงินมือใหม่แห่งธนาคาร First Interstate ในแคลิฟอร์เนีย เธอต้องการให้มันแม่นยำที่สุด ความเหน็ดเหนื่อยทำให้ปวดลูกตา เธอจึงหันหน้าหนีจากจอคอมพิวเตอร์สว่างจ้าของเธอ และมองไปที่หน้าต่างชั้นที่ 37 ของอาคารย่านกลางเมืองลอสแองเจลิส ความสูงขนาดนี้ เธอสามารถมองเห็นแสงไฟเป็นประกายระยิบระยับกระจายทั่วทิวทัศน์ยามรัตติกาล มันต่างจากบ้านเกิดของเธอที่แคนยอน มินนิโซตาอย่างลิบลับ คุณแม่คุณพ่อมาเยี่ยมเธอเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว คุณแม่ของเธอมองออกไปทางหน้าต่างอย่างใจจดใจจ่อ และรู้สึกประหลาดใจว่าเธอทำงานในอาคารสูงๆนี้ได้อย่างไร เธอส่ายหน้าจำได้ว่าคุณพ่อคุณแม่ห่วงใยความปลอดภัยของเธอเพียงใดเมื่อเธออยู่ในเมืองใหญ่ เราอธิษฐานเพื่อลูกเสมอ เมลินดา คุณแม่พูดขณะที่เธอหอมแก้มอำลาท่านที่สนามบิน โธ่แม่ก็ เธอพูด คุณแม่ห่วงหนูมากเกินไปแล้วล่ะ ลูกของแม่ แม่ถอนใจ มองหน้าเธอเหมือนเมื่อครั้งออกจากบ้านไปเรียนมหาวิทยาลัย พ่อของลูกและแม่ไม่มีโอกาสอยู่ช่วยเหลือลูกตลอดเวลา แต่แม่ก็เชื่อว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยและช่วยได้ ตั้งแต่ลูกแบเบาะมาแล้ว แม่และพ่อภาวนาให้พระเจ้าคุ้มครองลูก ให้ลูกอยู่ในการอารักขาของพระองค์ ไม่ว่าลูกจะอยู่ที่ไหน คุณแม่ของเธอพูดอย่างอ่อนโยน เธอยิ้มให้กับรูปสะท้อนของตัวเองในกระจกหน้าต่างออฟฟิศ นี่คือเธอ อีกไม่กี่วันเธอก็อายุ 29 มีปริญญาทางการเงิน หากินด้วยลำแข้งของตัวเอง แต่กระนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ยังคิดว่าเธอเป็นเด็กเล็กๆอยู่ เอาเถอะ ถ้าท่านอยากอธิษฐาน ก็ปล่อยให้ท่านอธิษฐาน มันเป็นเรื่องของท่าน แต่เธอก็มีวิถีชีวิตของตัวเองมาพอควร และท่านก็น่าจะรู้บ้างแล้วว่าเธอดำเนินชีวิตได้อย่างดีพอใช้ เสียงเก้าอี้ในห้องถัดไปดังขึ้น สตีเฟน ออกซิส ผู้ช่วยรองประธานร่างผอมสูง วัย 31 ก็ทำงานในตึกด้วย เวลา 3:45 น.เธอยกหูโทรศัพท์โทรไปหาแฟน เครื่องบันทึกข้อความของเขาดังขึ้น เธอจึงพูดกรอกไป ที่รักจ๋าสวัสดีจ้ะ เขาคิดว่าจะทำงานเสร็จสัก 4 ทุ่มแล้วพบกันนะจ๊ะ เธอเริ่มเก็บเอกสารเมื่อเวลา 4 ทุ่มครึ่ง ขณะนั้นเสียงโทรศัพท์จากห้องรับแขกข้างนอกก็ดังขึ้น เธอจึงเดินออกไปรับ คิดว่าเกิดไฟไหม้ที่อาคาร ยามรักษาความปลอดภัยเตือน กรุณาบอกให้ทุกคนในชั้นของคุณออกจากอาคารด่วน เธอวางหูลงแล้วเรียกสตีเฟน ถูกรบกวนจากเครื่องขยายเสียงของยามรักษาความปลอดภัย ด่วนด่วน เจ้าหน้าที่ประกาศเสียงดังลั่น ไฟกำลังไหม้อยู่ที่ชั้นที่ 16 ขอให้ทุกคนออกจากอาคารเดี๋ยวนี้ พวกเธอมองหน้ากัน บางทีเครื่องสัญญาณเตือนภัยอาจจะผิดพลาด และเขาอยากให้พวกเธอระวังตัว พวกเธอมองหน้ากัน ผมคิดว่าบางทีไอ้เครื่องสัญญาณเตือนภัยน่ะมันอาจจะผิดพลาด แล้วเขาก็อยากให้พวกเราระวังตัว สตีเฟนออกความเห็น เดือนที่แล้วมีการซ้อมเตรียมพร้อมสำหรับแผ่นดินไหวที่จะรู้ว่าต้องวิ่งไปอยู่ใต้โต๊ะอย่างไร แล้วย้ายไปที่ศูนย์กลางของอาคารเพื่อความปลอดภัย แต่ที่นี่เธอไม่เคยผ่านการซ้อมเตรียมพร้อมสำหรับไฟไหม้เลย อย่างไรก็ตามทีที่หอคอยสูงมีระบบความปลอดภัยพร้อมมูลอยู่แล้ว มันจะผิดพลาดได้อย่างไร ผู้ประกาศเครื่องขยายเสียงออกเสียงเตือนมาอีก เดี๋ยวผมจะไปเอาของก่อน เดี๋ยวคุณได้กลิ่นไฟไหม สตีฟพูดต่อ เธอได้กลิ่นไฟเหนือศีรษะ เธอเห็นสายระยงระยางสีดำหล่นมาจากแผงไฟฟ้า ซึ่งช่างเตรียมจะติดไฟกระพริบ เธอและสตีฟรีบวิ่งไปที่ห้องรับแขก กลุ่มไฟสีดำทะลักเข้ามาทางท่อแตกของประตูลิฟต์ เธอวิ่งไปที่บันไดฉุกเฉินและเปิดประตู ควันร้อนสีดำพุ่งออกมา สตีฟวิ่งไปอีกบันไดหนึ่ง มันก็เหมือนกัน ตอนนั้นเธอได้ยินเสียงหวอหวีดมาจากข้างล่าง สตีฟและเธอพูดถึงทางออก คือวิ่งผ่านลงไปที่ชั้น 37 หรือไต่ขึ้นไปอีก 25 ชั้นจนถึงหลังคา แต่ว่าบันไดทุกอันมีควันโขมงเหมือนปล่องไฟ พวกเธอไม่กล้าเสี่ยงใช้ลิฟต์ พวกเธอจนตรอกแล้ว เธอคลำทางไปที่ออฟฟิศใกล้ที่สุด สตีฟโทรบอกพนักงานรักษาความปลอดภัย เพื่อให้เขารู้ว่าเราอยู่ที่ไหน ไฟนีออนบนเพดานเริ่มเป็นสีเทาเพราะควันโขมง เธอเริ่มแสบตาและน้ำมูกไหล เธอคว้ากระดาษและกล่องไปอุดที่รูเพดานเพื่อไม่ให้ควันเข้ามา แต่ควันก็ยังเล็ดลอดเข้ามาจนได้ เธอเรียกยามรักษาความปลอดภัยอีก แล้วเรียกหน่วยดับเพลิง อีกครู่ต่อมาเธอตัดสินใจเรียกอีก คราวนี้สายโทรศัพท์ไม่ทำงานแล้ว ควันหนาขึ้นและของเธอแห้งผาก เธอรู้สึกว่าเธอจะหายใจทีเพื่อจะได้ออกซิเจน เธอต้องการอากาศหายใจ สตีฟเจ้าของเรือนร่างสูงกว่า 6 ฟุต ยกโต๊ะขึ้นทุ่มหน้าต่าง มันเด้งออกมาเหมือนบาสเกตบอล พวกเขา ลองยกเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าที่ตัวเครื่องหุ้มด้วยโลหะ ตู้เอกสารและชั้นเก็บเสื้อผ้าทุบหน้าต่างที่เป็นกระจก ก็เหมือนกับขว้างกล่องกระดาษเข้าใส่ผนังเหล็กกล้า เสียงคำรามลั่นทำให้กระจกสะเทือน เฮลิคอปเตอร์โฉบผ่านมาที่เธออยู่ เธอคว้าเสื้อขึ้นมาโบกเหนือศีรษะ คิดว่าคนที่อยู่ในเฮลิคอปเตอร์จะต้องเห็นเธออย่างแน่นอน สตีเฟนลองใช้กรรไกรที่แหลมงัดหน้าต่างตรงรอยที่ลมเล็ดลอดเข้ามา เธอร่วมมือด้วย แต่ว่าความพยายามที่จะแกะหน้าต่างของเธอไร้ผล ออฟฟิศร้อน อึดอัดและหายใจไม่ออก ขณะนี้ควันหนาทำให้แสงไฟมืดมัวไป ไม่ต่ำกว่าชั่วโมงแล้ว ตั้งแต่ยามรักษาความปลอดภัยได้แจ้งภัยให้เธอทราบ ทำไมไม่เห็นใครออกมาเลย เธอน้ำมูกน้ำตาไหลอย่างหนัก เพราะไอของคาร์บอน เธอและสตีฟเข้าตาจน จึงเริ่มล่าถอยกลับไปที่ห้องถ่ายเอกสาร เพราะเห็นว่ามีอากาศที่บริสุทธิ์กว่า แต่พอเข้าไปข้างใน เธอก็สังเกตเห็นว่ามีประตูอยู่ประตูหนึ่ง เธอผลักบานประตูออก เขาทั้งสองก็ถลาไปที่ห้องทั้งสตีเฟนและเธอไม่เคยเห็นมาก่อน ในห้องมีตู้เย็น ถังใส่น้ำ และตู้เก็บของสูงจากพื้นจรดเพดาน พวกเขาคว้าขวดน้ำเปล่าพลาสติกขวดใหญ่ แล้วใช้กรรไกรเจาะรูที่ก้นขวดอย่างคลุ้มคลั่ง และเอากระดาษเช็ดมืออุดที่ปากของมันทำเป็นเครื่องกรอง แต่เขาทั้งสองก็หายใจได้อีกไม่กี่เฮือก เขาทั้งสองเปลี่ยนเอาหัวมุดเข้าไปในตู้เอกสารสลับกับตู้เย็น กระเสือกกระสนหาอากาศเย็นๆ แต่ในไม่ช้านี้ห้องนี้ก็เต็มไปด้วยควันเหมือนกัน เขาทั้งสองนอนเหยียดยาว รู้สึกว่าความร้อนมันเพิ่มขึ้น เธอเอาหูแนบกับพื้น ได้ยินเสียงประหลาดจากลิฟต์เครื่องหนึ่งที่กำลังขึ้นขึ้นลงลง เธอรู้สึกสลึมสลือ พยายามจะไม่หลับ สตีฟพึมพำแล้วก็ไม่มีเสียงอีกเลย เธอได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ ถ้าเธอสามารถกลับไปที่หน้าต่างออฟฟิศได้ นักบินคงจะเห็นเธอ เธอคิด เธอพยายามลุกขึ้น แล้วก็คลานเข้าไปในกลุ่มควันหนา เดี๋ยวนี้ที่ออฟฟิศมีควันเต็มไปหมด จะอย่างไรก็ตาม เธอได้รับกำลังเสริมอย่างประหลาด ทำให้เธออยากต่อสู้ต่อไปไม่หยุดยั้ง พอเธอไปถึงหน้าต่างออฟฟิศ เสียงดังสนั่นของเฮลิคอปเตอร์ผ่านไปมาแล้วก็เลยไป เธอยืนขึ้นโบกมือ แต่ว่าทั้งหมดที่เธอเห็นในกระจกควันโขมงก็คือ ภาพสลัวมัวๆของเด็กหญิงผอมๆคนหนึ่ง หน้าตามอมแมมไปด้วยเขม่า ยกมือขึ้นอย่างอ่อนระโหย สวมเสื้อขาวที่เปลี่ยนเป็นสีดำไปแล้ว ทั้งมืดทั้งหมดแรง ถึงขั้นหายใจทางปาก เธอทรุดฮวบลงไปบนเก้าอี้ พ่อจ๋า แม่จ๋า ลูกต้องการความช่วยเหลือ เธอร้องออกมา เธอยังได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ แต่มันไกลเหลือเกิน เธอสิ้นแรงและหมดหวัง ขณะนี้ตี 3แล้ว ประมาณ4 ชั่วโมงครึ่ง หลังจากได้กลิ่นควันไฟตอนแรก เสียงข้างล่างเหมือนจะเบาลง เธอรู้สึกโดดเดี่ยวจริงๆ ถูกลืมและไร้ความหมาย ปอดของเธอเรียกหาออกซิเจน เธอรู้สึกเจ็บ เพราะต้องหายใจเร็ว รู้สึกเศร้าสุดๆ คิดถึงครอบครัวของเธอ พวกเขาจะรู้สึกอย่างไรหนอ เมื่อได้ยินข่าว คิดถึงวันเกิดอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ซึ่งคงไม่มีโอกาสได้ฉลองอีกแล้ว แล้วเธอก็เริ่มรู้สึกว่ามีพลังอัศจรรย์เกิดขึ้น และเธอรู้ว่าเพราะอะไร ก็คำอธิษฐานของคุณพ่อคุณแม่เธอนั่นแหละ เธอไม่ได้อยู่ลำพัง พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเธอด้วย เหมือนกับเป็นการคุ้มครอง เธอรู้สึกว่าจำเป็นจะต้องสู้ต่อไป เพื่อจะมีชีวิต เธอหมดสติ คิดตามความเงียบที่น่าสะพรึง เธอพยายามจดจ่ออยู่กับความเป็นจริง นั่นก็คือ ดิ้นสุดฤทธิ์เพื่อมีชีวิตอยู่ สตีฟเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ แล้วเธอก็เห็นเขาเหล่านั้น บุรุษในชุดเหลืองขมุกขมอม เธอชี้อย่างอ่อนระโหยโรยแรงไปที่ห้องเล็กๆที่สตีฟนอนอยู่ หน่วยกู้ภัย ฉีกผ้าม่านทำเป็นเปล หามเขาทั้งสองคนจนถึงชั้น 37 ขณะที่พวกเขาใส่เธอเข้าไปในรถพยาบาล เธอเหลือบเห็นท้องฟ้ายามรุ่งอรุณเบื้องบน และขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วย คืนนั้นมีหลายอย่างที่เป็นการทรงนำขององค์พระผู้เป็นเจ้า สตีเฟนและเธอทนควันได้นานถึง 5 ชั่วโมงครึ่ง ห้องเก็บตู้เย็นช่วยให้เธอมีชีวิตอยู่ได้ไม่ตาย ห้องที่เธอไม่รู้มาก่อน บางคนพูดว่าเธอมีโชคดีมีบุญ แต่เธอรู้ว่ามีอะไรมากกว่านั้น ตลอดเวลา 5 ชั่วโมงครึ่งดังกล่าว เธอมีชีวิตอยู่ได้เพราะแรงเสริมพิเศษ ซึ่งเกิดจากการอธิษฐานนั่นเอง วันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม เป็นวันพิเศษ เป็นวันแม่ และครบรอบ 28 ปีของเธอ เธอหายดีและมีแรงพอที่จะโทรจากโรงพยาบาล ไปหาคุณพ่อคุณแม่เธอได้ เธอต้องการจะบอกท่านว่าท่านให้ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่พ่อแม่ได้ให้แก่ลูกของตนได้ คุณแม่เป็นคนรับโทรศัพท์ เธอพูดและร้องไห้ ขอบคุณ ขอบคุณแม่มาก ขอบคุณแม่และพ่อที่อธิษฐานเผื่อหนู ขออธิษฐานเผื่อตลอดไปนะแม่นะ คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าทรงสอนเราว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมทรงพลังและเกิดผล ขอให้เราทุกคนอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน เพื่อชีวิตของเราจะได้ก้าวพ้นความยากลำบาก และพบกับพระคุณอันมากมายของพระองค์ อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้คนที่คุณรัก หากคุณมีความคิดเห็นต้องการเสนอแนะ หรืออยากให้กำลังใจ คุณสามารถเขียนคอมเมนต์ได้ด้านล่างนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกท่านมีความสุข